รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มา
เหลาคั่วพริกเกลือ มีผัดกระเฉดกุ้งปลากระพงสามรสวุ้นเส้นผัดไข่หมูกรอบปูผัดผงกะหรี่แล้วก็นี่เลยค่ะหมูสับต้มเกี๊ยมบ๊วยทั้งหมดนี้รังสรรค์โดยเชฟเม้ง
ครับ
สวัสดีค่ะป้าป้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหา
โอ้โหหมูสับแบบว่าก้อนโตๆกันเลยทีเดียวต้มเกี๊ยมบ๊วยแสนอร่อยขอชิมหน่อยนะคะ อือหือ เปรี้ยวเค็มกำลังดีแล้วบ๊วยหอมมากแบบป้าวันนี้ขออนุญาตเข้าครัวตามไปดูวิธีการทำของป้าหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ตำนานกี่ปีแล้วนะป๊าป๊า
ตั้งแต่ปีหนึ่งแปด
สี่สิบเจ็ดปีมาจากซอยมะลิต้องตามไปดูวันนี้ย้ายร้านมาอยู่ตลาดสวนพลูแล้วเป็นยังไงไปค่ะ
ตำนานความอร่อยของเหลาตามสั่ง ร้านตามสั่งเล็กๆ ย่านตลาดพลูก็เป็นเจ้าเก่าแก่ขายมากว่า สี่สิบเจ็ด ปี ที่ซอยสวนมะลิค่ะ และเพิ่งย้ายมาขายย่านตลาดพลูย่างเข้าปีที่ สี่ ค่ะ และแม้จะย้ายมาขายที่ใหม่ แต่รสมือของเฮียเม้งยังเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือลูกค้าแน่นสุด
ป้าค่ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกสี่สิบเจ็ดปีแล้วตัวป้าเองเป็นเชฟมากี่ปีคะ
เริ่มต้นก็ตามไปทำเป็นพวกเหลาตามวัดตามงานอะไรพวกนี้
พวกงานโต๊ะจีนทั้งหลายใช่ไหมคะ
อ่าเป็นโต๊ะจีนธรรมดาอย่างนี้แหละ
ค่ะ
แล้วก็พอดีวันนั้นเถาชิวเขา ท้องเสียเพราะเราก็เวลาทำอะไรเสร็จเราก็ชอบไปดูเถาชิวที่เขาทำแล้วก็พยายามจำเอาไว้
อ่า
เสร็จแล้วก็เฒ่าแก่เขาบอกว่าเออทำเป็นไหมเราเราก็เลย ใจดีสู้เสือลองทำดู
ลองทำ
อ่าลองทำดูลูกค้ากินแล้วเขาบอกเอออร่อยนี่ใช่ไหม
ค่ะ
ก็เราตั้งแต่เริ่มต้นนั้นมาก็ ใจเราก็คิดว่าเออ อย่างนี้ไม่เอาดีกว่าเราไปทำอาหารเอง
อืม
ก็จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้
เราก็เลยกลายมาเป็นเชฟเลยหลังจากนั้น
ใช่ครับ
ครูพักลักจำเถ่าชิวมาตั้งแต่อายุ สิบห้าสิบหก โน่นละค่ะ จนเฮียเม้งเก่งกาจก็เลยออกมาเปิดร้านของตัวเองที่ซอยสวนมะลิ จนมีลูกค้าขาประจำ ซึ่งคนแถวนั้นจะเรียกเฮียเม้งว่าเฮียเม้งปลาสามรส ซึ่งเบิร์ดลูกชายเฮียเม้งผู้ซึ่งมาช่วยเป็นลูกมือที่ร้านบอกว่า เพราะลูกค้าชอบสั่งจนเป็นเมนูขึ้นชื่อของร้านนั่นเอง
เราบอกว่าที่ร้านมีดีที่ปลา
ใช่ครับอ่าปลาที่ร้านเราจะไร้ก้างครับหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ
อ่ะ
กินได้เลยไม่ต้องห่วง
ก้างดูแลให้เรียบร้อยแล้วทอดมาแบบกรอบแล้วเอาไปทำแบบหลายเมนูมาก
ครับผม ใช่ครับ
เมนูปลาที่ร้านมีเมนูอะไรบ้างคะ
อ่าที่ที่จะเด็ดๆเลยนะก็จะมีปลาสามรส
อ่ะ
มีปลาผัดขึ้นฉ่าย
อืม
มีปลาผัดกะเพราครับแล้วก็ทีเด็ดเลยก็คือปลาคั่วพริกเกลือ
นี่เมนูนี้ recommend เลยเอ้ยฉันมายังไงก็ต้องสั่งต้องเป็นเมนูไหนคะ
ใช่ งั้นแนะนำเป็นปลาสามรสดีกว่า
ปลากระพงสามรสเดี๋ยวต้องลองชิมฝีมือคุณพ่อปลาคะปลาต้องเลือกเป็นปลากระพงเท่านั้นเลยเหรอคะ
ครับผม
มันมีสองอย่าง
อ่ะ
บางคนเขาก็ปลากระพงเขาไม่กิน
ค่ะ
ก็จะกินปลานิลตอนนี้ขายสองอย่างมีปลานิลกับปลากระพงโลขึ้นไปฮะ โลขึ้นไปไม่เอาใช้ไม่ได้มันเนื้อ
ตัวเล็กๆไม่เอา อื ม
เวลาขึ้นเนื้อแล้วมันน้อย
ค่ะ แล้วอันเนี้ยทอดมาเนี่ยมันกรอบข้างนอกแต่เนื้อข้างในยังนุ่มอยู่นี่ไงป้าทอดยังไงเดี๋ยวหนูจะได้ไปทอดให้ลูกบ้าง
นุ่ม <laughs> น้ำมันก็ต้องให้มันประมาณครึ่งกระทะ
ครึ่งกระทะเลยเหรอคะว้าว
ครับ ถ้าไม่เอาอย่างนี้มันจะติดกระทะ
ลุย
ที่ร้านเฮียเม้งจะมีปลาให้เลือกสองชนิดค่ะนั่นก็คือปลากระพงและปลานิลไซส์ที่เฮียเม้งเลือกใช้ก็จะประมาณโลกว่าๆเนื้อจะได้แน่นแล้วก็ฟูค่ะซึ่งเฮียเม้งจะใช้น้ำมันเยอะในการทอดเพื่อให้เนื้อปลาจะได้ไม่ติดกระทะนั่นเองและเขาก็จะทอดไว้ทีเดียวตอนเช้าเวลามีลูกค้ามาสั่งปลาสามรสเฮียเม้งก็จะเอามาทอดอีกรอบรับรองกรอบถึงใจ
กระทะเป็นกระทะดั้งเดิมโบราณกระทะเหล็ก
กระทะเหล็ก
มันได้ความร้อนที่ดีกว่าใช่ไหมป๊า
ใช่ครับ
อ่ะกระเทียม เอาน้ำมันออกกระเทียมหูป๊าใส่เครื่องแบบสะใจอะค่ะทั้งกระเทียมทั้งพริก น้ำตาลเนาะสามรสน้ำตาลหนึ่งถ้ามองไม่ทันละ อ่าต้องใส่น้ำพริกเผาด้วย อันนี้คือมะนาว
น้ำมะนาวครับผม
เพราะปลาสามรสใช้มะนาวไม่ไม่ไม่ใช้ไอตัวมะขามเปียกอะคะ
มันจะไม่อร่อย
นี่ปกติหนูใส่แต่มะขามเปียกไงฮะไม่เคยใส่มะนาวแบบนี้ ของป้าเนี่ยเมื่อกี้เข้าใจว่าไม่เผ็ดพริกฉ่ำมาก
จานนี้รสจัดนะจ๊ะใครไม่กินเผ็ดสั่งเฮียเม้งก่อนเลยสังเกตดูเฮียเม้งตวัดตะหลิวไปมาแป๊บๆไม่ถึงห้านาทีก็พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วล่ะจ้ะปลาสามรสต้นฉบับเฮียเม้งสวนมะลิ
หน้าตาคือน่าทานมากมีความชุ่มฉ่ำและความเข้มข้นอ่ะไม่ต้องสืบเลยรับรองว่าจัดจ้านแน่นอนเริ่มจากผักก่อนนะฮะ อื้อหือเปรี้ยวเค็มหวานสามรสจริงๆ
มีทุกรส
ถูกต้องครบรสเผ็ดไหมมีความเผ็ดปลากระพงเนื้อนุ่มด้านใน กรอบข้างนอกอืมอื้อหือ อร่อยจริง ลืมปลาสามรสรสชาติเดิมๆที่เคยทานเลยป๊าป๊า ถูกปากคนไทยแน่นอนเพราะว่ามันมีความเผ็ด แล้วมันครบรสทานกับข้าวสวยร้อนๆนี่คือมันใช่นะคะ
ปกติก็ร้อยยี่สิบถ้าพิเศษก็ร้อยห้าสิบ
พิเศษได้ถ้าพิเศษก็เพิ่มเพิ่มผัก
เพิ่มปลา
โอเคตกใจมาเลยนึกว่าป๊าจะไปรับมุกหนูละโอเค
ผักผักก็เท่าเดิม
โอเคแม่สุดยอดราดข้าวเท่าไหร่คะป๊า
ราดข้าวก็หกสิบห้าบาท
หกสิบห้าราดข้าวก็อิ่มแล้วนะเมื่อกี้เห็นข้าวพูนๆโอเค
ถ้าบวกไข่ดาวก็สิบบาทเจ็ดสิบห้า
สมศักดิ์ศรีเฮียเม้งปลาสามรสแห่งสวนมะลิจริงๆค่ะมีทุกรสทั้งเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานเนื้อปลาทอดกรอบนอกนุ่มในส่วนคะน้ากรุบกรอบกำลังดีจานนี้ไม่ได้อวยเอาไปห้าดาวเลยจ้าไปต่ออีกจานค่ะที่พูดชื่อไปลูกค้าเก่าต้องร้องอ๋อส่วนลูกค้าใหม่นั้นต้องร้องว้าวจานนี้เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีกับเมนูผัดวุ้นเส้นหมูกรอบ
หั่นหมูกรอบให้ป๊าก่อนเดี๋ยวลืม อ่าป๊าป๊าเสร็จแล้ว
นี่แหละใช้ได้เลย
เฮ้ยหน้าตาไม่ธรรมดาหน้าตาดีเมื่อกี้หมูสับป๊าใส่ตอนไหนอะไม่ได้ทันมอง
หมูสับใส่ก่อน
ใส่ก่อน
อ่าใส่ก่อนแล้วก็ผัดเส้นตามลงไปกับไข่
ผัดไข่ก่อนครับแล้วก็เส้นลงทีหลังสุด
อือหืออร่อยมากอืม
รสชาติอร่อย <laughs> คือเราผัดแล้วมันไม่แฉะ
หนูบอกเลยป้าเป็นคนแบบ ใส่ถึกอะ คือถ้ากินไปคุณไม่ต้องปรุงไม่ต้องปรุงเพิ่มเพราะมันมีทุกรสอยู่ในนี้แล้วป้าทำกากหมูเองด้วย
ครับ
อืม
ไม่เอากากหมูไม่รู้ทำอะไรก็ต้องมาทิ้งแล้วเอามาโรยให้ลูกค้าทาน
มันก็มีความกรอบๆเพิ่มขึ้นอืม
ครับ แล้วก็จะหอมด้วย
ป้ายืนผัดตั้งแต่กี่โมงคะ
ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง
ถึง
ถึงประมาณบ่ายโมงอ่ะ
ไม่พักเลยเหรอคะ
ไม่ฮะ
ป้าบอกว่าโนสนอายุมากเลยนะฉันจะลุยทุกอย่างต้องผัดเองด้วยมือตัวเองเท่านั้นเลยป้าขาปีนี้เลขเลขตัวไหนล่ะคะป้าขา
เจ็ดสิบหกครับ
เลขออกเจ็ดหกนะคะป้าสุดยอดมากหนูบอกเลยแข็งแรงที่สุด
ออกเจ็ดหก
มองจากข้างนอกมันคือร้านอาหารตามสั่งทั่วไปแต่พอคุณเข้ามาข้างในแล้วบอกเลยว่าโอ้ว้าวโอ้น่ากินมากเฮ้ย หอมมาก
ถ้าอยากจะมาลองของเฮียเม้งแนะนำเลยเมนูเหลามีครบทุกอย่างแบบจุกๆ
อ่ะ พอแล้ว
ป้าดีดอ่ะป้าบอกอย่ากลัวยังไงคะมันพิเศษกว่ายังไง ถ้าเกิดไม่มีโควิดตอนนั้นคือจะกลับมาเมืองไทยไหม ตลาดสดพระรามสี่